เวอร์เราแม่งเวอร์เราคือมีแสงของพุทธศาสนานะคะ ส่องประกายลายรอบเราโหมึงนี่คืออะไร ฮะ นักข่าวยังมาถามเอาว่าถ้ามีโอกาสจะบอกพ่อบอกแม่ไม่บอก เอาให้เต็มที่มึงไม่ต้องกลับใจมึงไม่ต้องกลับตัว เอาให้สุดเลย สุดๆไปเลย เอออยากฟ้องอะไรฟ้องมา มึงขยันฟ้องกู้ก็ไป แค่นั้นเอง
เข้าค่ายสามวันแล้วเขาก็กลับมาเลย
เออ โอ้อันนั้นก็แล้วแต่เขาเลยค่ะว่าไปโรงเรียนเพื่อนจะคบไหมก็อยู่ที่พ่อแม่เขาทำแบบนี้
วันเสาร์มั้ง
ส่งได้ค่ะทักหลังไมค์มานะคะ ส่งอะไรมาเนาะ
ปิดเทอมวันเนี้ย
ฟ้องทั่วประเทศ คืออ้อจะบอกว่าประชาชนก็สามารถฟ้องร้องเขาได้นะคะ ให้เขาทำเลยเชื่อมจิตออนไลน์ให้เขาทำอ้อไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะมีอภินิหารอะไรซึ่งมันก็จะเหมือนทุกครั้ง ชวนคนนั่งสมาธิ ชวนคนนั่งสมาธิโดยการที่ แอดมินนั่งเสลอเสลอคุยกันเจียวจ้าวสักพักก็เปิดเทป แล้วก็มีเสียงน้องส่งมาเป็นอัดเป็นคลิปเสียงสั้นๆ เออ เอาน้องมานั่งให้ชมหน่อยสิคะ อยากให้เอาน้องมานั่งไลฟ์สด สอนสมาธิในจิตในหาอะไรเนี่ย สักสิบห้านาทีเอาให้นั่งสักสิบห้านาทีได้ไหม นิ่งๆเลย อ่ะลดให้สิบนาทีเอามานั่งโชว์หน่อยสิคะ อยากเห็นนะอยากเห็นนะ ขอสักทีสิค่ะคุณแม่ เอามานั่งสักสิบนาทีอะ เออไม่ต้องเป็นบันทึกเสียงมาแล้วส่งมาหรอก นั่งสักสิบนาที ไลฟ์สดนะไม่เอาคลิปวิดีโอเดี๋ยวตัดต่อเก่ง
เดี๋ยวเขาไปเข้าค่ายเขา
ห้านาทีก็ไม่รอดค่ะ อ๋อส่งไปให้พี่เปียกดูพี่เปียกว่าตามสบายพวกมันเลย เออตามสบายตามสบาย ตามสบายนะจ๊ะ แม่จะออกมาแวดก็คือวันที่สิบห้าค่ะ นั่งนอนไม่ได้จิตลอย มีคนไปสัมภาษณ์เจ้าของที่ของคนเก่าก่อนที่นกแสกที่ไหนคะช่องไหนไปสัมภาษณ์มาก็ไม่รู้ว่าอ้อเปิดประเด็นที่ดินไปแล้วก็ใครจะไปขุดต่อนะคะ อ้อจะบอกว่าเรื่องนี้ นะคะ เรื่องที่ดินเนี่ย ถ้าใครนะคะเคยที่เข้าร่วมกับกลุ่ม นิรมิตแล้วมีการ บริจาคเงินกองทุนเพื่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมกองทุนละสามร้อยห้า สามร้อย สามร้อยห้าสิบเนี่ยนะคะ ทักมาหาอ้อหน่อย ทักมาหาอ้อหน่อย อืม โบเป็นไร เตอร์ มาเอากระบะเข้าให้โบหน่อยมันร้องแล้วมันปวดฉี่แมวปวดเยี่ยว อ้อบอกเลยว่าถ้าจบเคสนี้เนี่ย กูสิเข้าวัดจักสามมือ ไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่วัด เอาจริงเดี๋ยวจบเคสนี้เสร็จอ้อจะ ไปบวชสักวันหนึ่งโดยที่ไม่แตะโทรศัพท์ทำได้ปะวะ จะทำได้ไหมฮะ ไม่มีทาง นั่งสมาธิ ไลฟ์สดต่อเหมือนเดิม โอ้ยอ้อคงไม่เข้าร่วมหรอกคือเอาจริงคนที่เข้าไปดูวันนั้นนะมีแต่ด่า นั่งสมาธิไลฟ์สด ก็เดี๋ยวตอนนี้ตำรวจรวบรวมพยานและหลักฐานสอบพยานวันนี้ก็ อีกสามปากก็ของมีของอ้อมีของอาจารย์ลักษณ์แล้วก็มีของ ดรอดิเทพ นะคะ จกพุงจกพุงจกพุง เอากระบะเข้ามาให้มาหน่อยเก็บอื้อมันออกมันร้องคือมันร้องปวดฉี่แล้ว อืม สวัสดีค่ะ พร้อมด่าในช่องทางของเขานะ พร้อมด่าในช่องทางของเขาเลย
รับ
สิบห้าอ้อไม่ได้กังวลหรอกเขาไม่ได้มีแสดงอภินิหารอะไรแบบนี้หรอกเขากะจะประมาณว่าสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง ไลฟ์สดน้องไลฟ์สดสอนคนนั่งสมาธิแล้วก็ให้พวกเราเข้าไปด่าเขาก็จะไปร้องต่อศาลว่าได้เห็นไหมน้องกำลังสอนให้คนไทยนั่งสมาธิกำลังทำประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาแต่คนไทยก็ต้องเข้ามาด่าน้องประจานน้องฉะนั้นแม่จึงขออำนาจศาลให้คุ้มครองน้องอย่างโดยด่วนนั่นนะ
โอ้วันนั้นคอควายเต็มอ่ะไม่บอกเลย เม้นอะเม้นคอควายคอควายคอควาย
ใช้ไม่ได้หรอกค่ะวิธีนี้
ไม่ได้
ใช้ไม่ได้หรอก อ่านเกมทันน่ะคุณแม่
มีคำแก่จัง
อืม อ่านเกมทันน่ะ จะมาแนวนี้หรอ คุณเห็นไหมคะตั้งแต่เขาประกาศเนี่ยเขาก็เริ่มไลฟ์สดทุกวันแต่ไม่มีแม่นะ มีแอดมินมานั่งวิปัสสนา อ่า นั่งวิปัสสนาสอนสมาธิสอนธรรม แล้วก็แซะกูอยู่เรื่อยไป นะเออ แต่แอดมินจะมาฟ้องดิฉันไม่ได้นะ ไปฟ้องเพจอีซอนู่นน่ะเขาแฉคุณน่ะ แปลว่าคุณยอมรับใช่ป่ะว่าคุณเป็นแอดมินในนั้น คุณจะไปยืดคุณจะไปบอกตำรวจและปฏิเสธว่าไม่ได้เคยทำนะคะไม่ได้เคยสร้างอวตารนะคะ หนูจ๋า ประเทศไทยมันเจริญแล้วจ้ะ เขามีหลายหลายหน่วยงานมาก แล้วเขาจะมีรัฐมนตรี ดิจิตอลไว้ทำไม เขาจะมีอะไรอีกอ่ะเยอะแยะมากมายที่เกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเขาสามารถรู้ได้กระทั่งว่าเธอสมัคร อวตารอยู่ที่ไหนเวลาเท่าไหร่ ตอนนี้สร้างภาพนั่งสมาธิเพื่อเอาไปเพื่อเอาไปเป็นข้อต่อรองในชั้นศาลและเอาไว้เป็นคลิปหลักฐานว่าเนี่ย น้องทำประโยชน์ให้กับพุทธศาสนา แล้วน้องทำผิดตรงไหนคะ คิดว่าไม่รู้เหรอ ที่นั่งไล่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 รอเวลาเนี่ยจะเอาไว้ขึ้นในชั้นศาลเพื่อเป็นหลักฐานเอาไว้อ้างว่าลูกตัวเองทำประโยชน์นะตัวเองไม่ได้เอาลูกมาหากินนะน้องเนี่ยสอนคนนั่งสมาธินะ เคยไหมเคยเห็นไหมที่มีเด็กแปดขวบสอนคนนั่งสมาธิคนดูหลักหลายพันหลายหมื่น เขาเข้าไปด่ามึงอะค่ะ เขาไม่ได้เข้าไปนั่งสมาธิกับพวกคุณเลย เช็คจาก ไอ พี address ค่ะ แอดมินเป็นถึงแอดมินแล้วทำไมคิดไม่ได้ ทำไมซั่วจัง ฮะ งูหลำนี่ โอ้ ดีแล้วค่ะที่ไม่มีการปลุกระดม นะคะก่อนที่จะขึ้นศาลเพราะจะเข้าทางเขา ไม่รู้สิอ้อมองอย่างเงี้ยเพราะอ้อทำเคสมาก่อนเนี่ย เราจนรู้และวิธีการเขาเนี่ยที่เขากระทำย้อนไปแย้งมาเนี่ย เขาเอาไว้เป็นหลักฐานวันที่เขาจะขึ้นศาลเอาไว้โต้แย้งเรา
เขาบอกว่า
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาจากที่คุณลงข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตั้งแต่แรก อืม
ทุกคนเรา
วันนี้คุณปาร์คลงเคสเหมือนตำรวจขอบคุณค่ะพี่อ้อตอบได้สะใจมากเลยครับ ที่คนดูเยอะเพราะเขา จะเข้าไปด่ามากใช่ใช่เขาไม่ได้เข้าไปนั่งสมาธิกับพวกคุณละค่ะ จะเอาอันเนี้ยจะเอาเทปพวกเนี้ยไปให้ศาลดูว่านี่ไงสิ่งที่ลูกตัวเองทำเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่พมเขาก็เก็บข้อมูลไว้เหมือนกัน ไอคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ย คอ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 เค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  ดักทางออกหมดแล้วค่ะคุณแม่ มีคนบอกพี่อ้อเขานั่งสมาธิออนไลน์ทุกวันเลยแต่ไม่เห็นแม่โอ้อ้อดูออกแต่วันแรกแล้วค่ะ ลูกเจ็บลูกเจ็ดขวบโดนคนห้าสิบทำร่างกายต้องทำไงให้เขาได้รับโทษหนักๆคะ คนมีเด็กคนอื่นเหมือนกันอะไรเอ่ยแจ้งความดำเนินคดีค่ะ คืออ้อไม่ได้ไปขับไล่เขานะคะอย่างนี้ ที่พวกเราจะไปเราไม่ได้ขับไล่เขาค่ะอ้อใช้กระบวนการตามกฎหมายในการดำเนินการกับคนพวกนี้ให้หยุดการกระทำที่ผิดต่อกฎหมาย วันที่หนึ่งอ้อไปให้กำลังใจพี่หนุ่มค่ะไม่ได้ไปขับไล่อะไร อ่ารอเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงาน สอนธรรมะยังไงให้คนด่าถูก นี่ไงไลฟ์แบบนี้ไง ไลฟ์แบบนี้เลย อ้อเชื่อว่าคนใต้ไม่ได้เห็นด้วยกับลัทธิเชื่อมจิตนะคะ ไม่เห็นด้วยค่ะ วันที่หนึ่งนะคะใครอยากจะไปให้กำลังใจพี่หนุ่มนะคะหรือพวกเราให้กำลังใจไปล่วงหน้าเลยเพราะเดี๋ยวดิฉันก็ต้องไป อืม ใช่แม่หรือเปล่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโอ้โหใครจะดูไม่ออกบ้าง ใครจะดูไม่ออกบ้าง วันที่หนึ่งนะ ไปให้กำลังใจนะคะ
เจโดนน้องที่บ้านพ่อพี่เจให้ต่อหน้า
ยังไม่หยุดหรอก โบย่าทำอะไรอะลูกแมวใส่กับวุ่นวาย ไปที่ศาลค่ะ ศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันที่หนึ่งบ่ายโมงครึ่งเราต้องเข้าไปในศาลแล้วนะคะไปรอกันก่อน เอ้า
อีโบ
เป็นไร พี่หลอกเหรอ ยูซึกับฮอง เฮ้ย เขาเชื่อมจิตมาหาแมวฉันหรือเปล่าใช่คนลุก โบย่า โดนเชื่อมเหรอลูก เอาเอาทำไมทำขนสั่นดิ๊กๆอย่างนั้น ฮะ เขาเชื่อมจิตมาหาเหรอคุยกับแมวค่ะ แมวโดนเชื่อมเรียบร้อยแล้ว แมวโดนเชื่อม โบย่าเสร็จแล้ว ไม่ค่ะแมวอ้อทำหมันแล้ว นางเรียกร้องความสนใจไง มันถึงเสื่อมจิต อย่าว่าแต่ลูกนั่งสมาธิไม่ได้เลยแม่นั่งได้ไหม เสริมจมูกที่เลอลักค่ะ อยากดูตอนจบต้องตามเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้คือช่วยกันหลากหลาย หน่วยงานหลากหลายองค์กรนะแม้กระทั่งองค์วงการองค์กรสื่อมวลชนนะคะซึ่งไม่ได้ปล่อยเรื่องนี้เลยเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยถ้าถ้าเคสไหนไม่ดังแล้วก็เป็นข่าวแป๊บๆหายไปนะคะหลังจากนั้น คุณก็ทำใจเลยแต่เคสเนี้ยนักข่าวก็ไม่ปล่อยจริงๆก็คือเล่นเล่นกัดไม่ปล่อยอ่ะก็คือว่าต้องเป็นเคสตัวอย่างที่ต้องเอาความผิดจับพวกเขาลงมาให้ได้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดลัทธิโดยที่เอาศาสนามาแอบอ้างอีกอ่ะพวกคุณเข้าใจป่ะ เออ อีกนานไม่กว่าจะจบหรอ
อะไร
สิ้นเดือนนี้ปอทก็น่าจะสรุปอะไรได้อยู่ละค่ะ
ไม่ตอบกู
สีผมเก่าค่ะตอนนี้สีมันดำ ตอนนี้ตาจะหลับแล้วโดนเชื่อมจิตตอนนี้อ้อเหนื่อยมากๆเลย แต่ขอไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งพอ
สรุปอะไร
นะคะ ทำให้เขาหยุด
เออเออเออ
ไม่ได้ ต้องคำสั่งศาล ก็อยากก็อยากให้เขาขัดคำสั่งศาลมากๆเลย
ไม่พูดเลย
จริง เคสนี้ต้องเป็นเคสตัวอย่างค่ะให้คนไทยตื่นตัวกองปราบก็บอกนะว่าเขาก็เพิ่งเคยรับเคสแบบนี้เหมือนกันคือมาทำงานยากตรงที่ ตำรวจเนี่ย นะคะเขาไม่ได้มีหน้าที่ตำรวจสืบสวนเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่รู้ว่าเอ่อ อะไรอ่ะ เอ่อเรื่องของประวัติความเป็นมาของพระไตรปิฎกที่มันจะลึกซึ้งเหมือนคนที่เขาศึกษาซึ่งประเทศไทยเนี่ยมีคนที่รู้พระไตรปิฎกเนี่ยไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะเลย อืม แล้วเขาก็เอาเด็กมาหาผลประโยชน์แบบนี้ ประมาณนั้น เพอเจอร์ค่ะใช่ เพอเจอร์เป็นตุเป็นตะนู่นนะเห็นเทวดาอยู่ในห้องน้ำเหมือนเราไป สงสัยเราไปขี้สู ธรรมดาเทวดาปวดอึน้องเห็นเทวดาในห้องน้ำ เขาจะฟ้องอะไรคะก็ให้เขาฟ้องมาสิเขาฟ้องดิฉันแล้ว ก็ฟ้องมา เทวดาอยู่ในห้องน้ำ ยี่สิบตัวยี่สิบตัวสิบห้าตัวสามสิบตัว เทวดาปวดท้อง เขาไม่หนีหรอกเขาจะหนีทำไมบ้านเขาออกใหญ่โต
คือ ก็อยากนอน แต่ก่อน คือทำงานตีสอง
จะรู้ว่าจริงๆค่ะเทพเต็มบ้านเลยหน้าบ้านยี่สิบตัว ยี่สิบตน อะไรก็รู้ในบ้านอีกห้าตนในห้องน้ำอีกสิบตน นับเทวดาแล้วหนึ่ง เทพหรือผีหรอดิฉันไม่ทราบ
อะไร
ก็จะมีคนเล่าให้ฟังอยู่ว่า เขาเจอพ่อแล้วเขาเขารู้สึกว่าเขามีเซนส์ว่าผู้ชายคนนี้เป็นเนื้อคู่ของเขา เขามี พลายกระซิบว่า
มีซื้อเหรอ
ผู้ชายคนนี้เป็นเนื้อคู่ของเขา ตั้งแต่ชาติปางก่อน หาผัวง่ายเนาะ
อ๋อ
น่าลอง สวัสดีค่ะ
ซื้อเออแม่ที่เป็น
ส่งโรงพยาบาล
เรื่องอะไร
โอ้ วันนี้เหนื่อยมากเลยอะ
ไม่
เดี๋ยวก็ต้องลงไลน์แล้ว วันนี้คงไม่ขายของเหนื่อยมาก
อืม
ตาจะหลับอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมารอทนายอนันต์ชัยพรุ่งนี้ทนายอนันต์ชัยน่าจะไลฟ์สด แล้วก็มีแผนผังให้ดูว่าเขาขบวนการเขาทำงานยังไง อืม ก็นี่ไงวะ ว่าถ้าไม่มีใครปราบปรามให้สิ้นซากหรือเป็นเคสตัวอย่าง มันก็จะมีเคสนั้นเคสนี้ลัทธินั้นลัทธินี้ แล้วก็เอาศาสนามาบิดเบือนอยู่แบบนี้นะคะ พรุ่งนี้บ่ายสี่บ่ายสี่ใช่ไหมคะ ใครปลุกมวลชนให้ไปแลกกับเขา ใครปลุกมวลชนคะ หมายถึงเราเหรอ อ้อไม่เคยปลุกมวลชนให้ไปแลกกับเขานะคะ คุณตามผิดคนหรือเปล่า ฮะ อ้อไม่เคยปลุกมวลชนให้ไปแลกกับคนเหล่านั้น อะอย่างวันที่สน.ทองหล่อเนี่ย เขาไลฟ์สดกันทุกช่องเลย ประชาชนที่เขาเห็นข่าวเรื่องนี้เขาตามอยู่ อ้อบอกแล้วไงว่าที่นั่นทองหล่อกรุงเทพ ไม่ใช่สน.สุราษฎร์ อ่า
อืม
ไม่จำเป็นต้องปลุกหรอกค่ะ ประชาชนเขามีสมองเขาทราบได้เองว่าอะไร ที่เขาควรจะ คัดค้าน ควรจะต่อต้าน ควรจะให้หน่วยงานภาครัฐจัดการคนเหล่านี้ นะ
อะไร
ดิฉันมีแต่เชิญชวนไปให้กำลังใจค่ะ อ้อรู้ค่ะว่าในสิ่งที่ ที่เขาทำเขากำลังวางแผนอะไร ฉะนั้นเองเราก็อย่าไปทำอะไรที่ให้มันเข้าทางและเขาได้เปรียบสิ สู้กันด้วยกฎหมายค่ะ เออ อ้อเชื่อว่าแต่ละคนก็อยากจะ มั่งหัวมันผุนนะเขาอยากหยุ่มหัวมันผุนนะแต่ก็ทำไม่ได้ ฉะนั้นเองเราต้องสู้ด้วยกฎหมายแบบระยะยาวค่ะ เออ จะไปใช้กำลังใช้อะไรอย่างเงี้ยอ้อว่าไม่ไม่เห็นด้วย สงสารเด็กคุณควรต้องบอกพ่อแม่นะ สิ่งที่พวกเราทำอยู่เราก็สงสารเด็กเราถึงต้องพยายามที่จะเอาเด็กออกมา พยายามให้พ่อให้แม่หยุด
อืม หมูซอมีหมูหมูซอหมูซอหมูซอ
คันตา จมูกมันยังสำรวจยังแซวอยู่วันนี้ ตาเชื่อมแล้วค่ะ จะไม่ไหวแล้ว วันนี้ไปลงเคสที่เคสที่สองก็ไปช่วยผู้หญิงที่ถูกสามีทำร้าย แต่ไม่ไม่ระทึกเท่าไหร่แต่เคสที่สามโบยามึงเมื่อไหร่มึงจะหยุดขุดเนี่ย ขุดอยู่บ่เศร้าอยู่จนจะเป็นหลุมหมดหลักกระบะก็ได้ ไป หยุด หยุดเขี่ยสักทีได้ไหม มึงเอาตีนเหยียบขี้แล้วมึงก็ขึ้นมาบนที่นอนกูอีก ให้ปากคำพอดีค่ะ จมูกยาวไม่เป็นไรค่ะมันไม่ได้ไปฟาดหัวใครแล้วคนนั้นหัวแตกนะ มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะจมูกพี่อ้อยาวเนี่ย คือ เมื่อกี้พูดอะไรวะอ่ะเคสที่สามเนี่ยระทึกมากเพราะอ้อไปช่วยเด็กสี่เดือนนะคะที่พ่อเขาเนี่ย กับเมียทะเลาะกันแล้วจะเลิกกัน เออแล้วก็เอาเด็กมาเป็นตัวประกันมีการใช้อาวุธนะคะจ่อที่ศีรษะเด็กและถ่ายรูปส่งมาข่มขู่แม่ เคสนี้ระทึกมากไปชาร์จตัวผู้ชายอยู่ที่ บี ที เอส หมอชิดค่ะ วันนี้ไม่ได้ขายของเลยกะว่าจะขายนาฬิกาขายกระเป๋าซะหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวนะกระเป๋าไปนั้นขายไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาไลฟ์อีกทีหนึ่งแล้วกัน ใช่ค่ะ อาวุธมันหาง่าย ใช่อาวุธมันหาง่ายเกินไปเขาอ้างว่าเป็นอาวุธเป็นของปลอม เขาใช้มาขู่เฉยๆ แบงค์เมื่อไหร่เธอจะมาเอานี่ แบงค์อีกเรือนหนึ่งป่ะ อันนี้ก็สวยนะ อีกเรือนหนึ่งป่ะ ลดให้พิเศษเลยแบงค์ แบงค์เมื่อไหร่เธอจะมาเอาฉันรอเธอทั้งวันเลย อย่านะเธอจ่ายตังค์แล้วนะเธอไม่มาเอาก็แล้วแต่เธอ อันนี้หลังไมค์แบงค์อันนี้ก็กุชชี่ สวย ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ กุชชี่สวยมาก